มาค่ะพี่น้องมากินข้าวป่นปลาทูเด้อค่ะเด้อ ป่นปลาทูขั่วพริกขั่วหอมขั่วกระเทียมเนาะค่ะเนาะ อันนี้ก็เป็นนึ่งผักเด้อค่ะ เห็ดอันนี้ทานึ่งเห็ดอยู่เห็ดบ่ทันแล้วอยู่เนาะค่ะเดี๋ยวก็แล้วล่ะ อันนี้เป็นทอดไก่ค่ะพี่น้อง กินกับข้าวดำเด้อค่ะมื้อนี้เด้อข้าวดำมานำกันค่ะแซ่บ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  มาค่ะพี่น้องมากินข้าวนำกัน อันนี้ทอดเนื้อปั่นให้พ่อใหญ่นิกเนาะค่ะเนาะ ใส่ใบกระเทียมป่าพร้อมเนี่ย กำลังสุกเนาะค่ะเนาะ แต่อันบ่อยากเด้ออันนี้อันสิกินตำซั่ว ยังขาดใบกระเทียมป่าเดี๋ยวอันสิไปเอาใบกระเทียมป่าเนาะค่ะเนาะ อยู่ในตู้เย็น มามาค่ะมากินนำกันกินคนละอย่างเด้อมื้อนี้ของพ่อใหญ่นิกเนื้อปั่นกับสลัดเนาะค่ะเนาะ สวัสดีค่ะพี่น้อง สวัสดีสู่ผู้สู่คนนะคะเนาะมื้อนี้อันสิพามายามส้มผักเนาะค่ะเนาะ ส้มผักเสี้ยน ส้มผักเสี้ยนฝรั่ง <laughs> หลังจากคืนหนึ่งผ่านไปนะคะ อันนี้ก็เป็นใบกระเทียมนะคะ ใบกระเทียมฝรั่งสวัสดีเด้อค่ะสุขุสุคน โอ้ย คันจมูกแหมเป็นตอนเช้าเนาะค่ะเนาะอันพามายามก่อนโอ้ย ขอโทษขออภัยอันคันจมูกแหมพี่น้อง อันนี้เป็น กระเทียมฝรั่งนะคะเนาะกระเทียมป่าเนาะค่ะ คันมันเป็นลานสิได้เอาใส่ขวดเนาะค่ะพี่น้องเนาะ ใส่ขวดแล้วใส่ตู้เย็นเนาะ คือสิแนมบ่เห็น <laughs> เดี๋ยวก่อนอื่นเลยอันสิขอซิมก่อนเนาะค่ะเนาะ หอมหอมพี่น้อง เสียดายเนาะอันกระเทียมป่าอันบ่ได้ตัดให้มันสั้นกว่านี้เนาะ ขออนุญาตซิมก่อนเด้อค่ะพี่น้องมื้อนี้พามาลองเนาะว่ามันเป็นหรือยัง ลองกระเทียมป่าก่อนอันดับแรก ได้ที่แล้วค่ะ ได้ที่แล้วพี่น้องกำลังแซ่บเลยแหม บ่ได้ตัดเลยเนาะอันบ่ได้ตัด เครื่องเลยเนาะอันดองแบบ ยาวๆเลยเนาะค่ะพี่น้องเนาะ กระเทียมป่าค่ะพี่น้องกระเทียมป่ากระเทียมป่า เด้อ ซิมอีกคำหนึ่งนะคะเด้อแซ่บแซ่บพี่น้องแซ่บ ผ่านพี่น้อง ทั้งผ่านทั้งแซ่บ อันสิเอาใส่อันนี้เนาะค่ะ ใส่ขวดโหล เอ้า ใส่ขวดโหลไว้ ใส่ขวดโหลแล้วก็แช่ใส่ตู้เย็นไว้ เพราะว่าอันสิไปอิตาลี อันอาจจะเอาไปนำจักขวดหนึ่งเนาะ แซ่บอยู่พี่น้องเอ้ย แซ่บ เอาไว้จะกินกับตำบักหุ่ง เดี๋ยวกลับมาจากอิตาลีค่อยมากินเนาะ ก็อาจจะบ่เป็นหยัง อาจจะบ่เปรี้ยวแฮงเนาะ เพราะว่าเราใส่ตู้เย็นไว้ โอ้ย อ่ะ แค่นั้นก็พอ เพื่อใส่น้ำอีก โอ้ยเนาะ พ่ออีแม่ค่ะ ตักน้ำใส่เล็กน้อย กำลังเปรี้ยวพอดีไหมพี่น้อง แต่จริงกะ 2 คืนแล้วแหละ 2 คืน บ่แม่นคืนหนึ่งเด้อ ดองไว้ 2 คืนละ แซ่บอยู่ค่ะ แซ่บเนาะ เพิ่งได้ดองใบกระเทียมป่าปีนี้เองค่ะ เพราะว่าอันบ่เคยดองเนาะ ใบกระเทียมป่า ใส่ ใบกระเทียมป่าปลอดสารพี่น้อง <laughs> ใบกระเทียมป่าปลอดสาร นั่น ให้ละฝาปิดข่อย เอ้า นี่ นี่ ขวดหนึ่งเนาะค่ะ อันนี้ก็สิได้อีก โอ้ย นี่สิได้อีกขวดน้อยหนึ่งเนาะค่ะพี่น้อง เดี๋ยวอันสิกรอกใส่ขวดไว้เนาะค่ะ แล้วก็สิใส่ตู้เย็นไว้ เดี๋ยวอันพามาซิม ซิมส้มผักเสี้ยนก่อน เดี๋ยวพาเบิ่งหน้าตาส้มผักเสี้ยนก่อนว่ามันเป็นบ่ น้องพี่น้อง ผักเสี้ยน ผักเสี้ยน <laughs> ผักเสี้ยนนะคะเนาะ อันดับแรกขอซิมก่อนเด้อ พ่ออีแม่ไข่ หอมหอมพี่น้องเอ้ย อันขอซิมก่อน ขออนุญาตซิมก่อนค่ะ แต่มันกินมันก็บ่ทันส้มปานใดเนาะ น้ำลายแตก ส้มนิดเดียวเองพี่น้อง แซ่บอยู่เนาะค่ะพี่น้องเนาะ แซ่บอยู่ แต่ว่าอันอยากให้มันส้มกว่านี้เนาะ อันอยากให้มันส้มกว่านี้ เดี๋ยวจะเอาไว้อีกจะคืนหนึ่งก่อน ส้มผักเสี้ยน จ้าพี่น้อง ไว้จัดตำบักหุ่งเนาะ อู้ แซ่บแซ่บพี่น้อง ขนาดบ่ทันส้มแฮงเด้นี่ เอ้ย แซ่บอีหลี แซ่บอีหลีค่ะ พอแล้ว <laughs> ซิมซื่อๆ นะคะพี่น้อง ซิมซื่อๆ นะคะเนาะ รู้ ส้มผักเสี้ยนเดี๋ยวเอาไว้คืนหนึ่งก่อนเนาะค่ะ มันค่อยสิกิน จั่งค่อยสิอันนั้น จั่งค่อยสิ มื้ออื่นเช้าจั่งค่อยสิอันเฮ็ดใส่ขวดโหลไว้เนาะ ให้มันผ่านคืนก่อน เพราะว่าเดี๋ยวมื้ออื่นตอนแลงเนาะ มื้ออื่นเช้านั่นแหละ ตอนเที่ยงๆ บ่ายๆ สิไปอิตาลีกันเนาะค่ะพี่น้อง ก็เลยต้องเมี้ยนไว้ให้มันเรียบร้อยซุอย่างเนาะค่ะ เดี๋ยวอันสิเก็บส้มผักกระเทียม ใส่ขวดโหลไว้ เดี๋ยวอีกขวดโหลหนึ่งเนาะค่ะเนาะ แซ่บ แซ่บเลยพี่น้อง แซ่บ แต่ว่าอันนี้แหละ อันกินแค่ว่า อันบ่กินหลายเนาะ กินแต่ว่าเทื่อสองเทื่อแล้วก็แล้ว เพราะว่าคันเฮามีหมู่กินก็อีกอย่างหนึ่งนะคะ แซ่บหลายพี่น้อง เอาจั่งใดอันก็สิขอลาแค่นี้เนาะค่ะ มื้อนี้พามาเบิ่งส้มกระเทียมป่ากับผักเสี้ยนเนาะค่ะ ว่ามันเป็นหรือยังเนาะค่ะเนาะ จั่งใดก็พ้อกันวิดีโอหน้าเด้อค่ะพี่น้อง บ๊ายบายค่ะ รักษาสุขภาพเด้อค่ะ บ๊ายบาย